ธุเด้อเจ้าผู้ศรัทธากว้างน้ำหอมมาล้างมือแม่แมงเฒ่าแก่แล้วคุณแก้วตอบสนอง เจ้าปองจิตตั้งแทนคุณสนองตอบประกอบพรสามข้อแม่ขอให้ทรงถึงเด้อพรหนึ่งนั้นบุญจึงเป็นเพียงเลี้ยงเปียงทุกบำรุงสุข ให้พ้องใสไทยขานสการผลให้ประสบแต่สิ่งมิ่งมงคลสุขรับผลของตนบันดาลขอเดชะคุณพระรัตนตรัยจงคุ้มภัยสารพัดขจัดฐาน อายุมั่นขวัญยืนชั่วกาลนานเถิดพรสองนั้นให้เจ้ามีความสุขทุกชีวาและราตรีโรคภัยจะได้มีมาเบียดเบียน เมื่อประกอบกิจการใดสมหวังให้สมดังหรือไทยปรารถนา ให้ถึงหวยรวยทรัพย์นับเงินตาเงินไหลมาเทมาอย่าขาดสายได้อลูกเด้อ ด้วยอำนาจของบุญให้หายเศร้าเทพเจ้าหลังพรจากสวรรค์จงขจัดทุกรายหายสิ้นพัน ทุกสิ่งอันลูกประสงค์จงสมใจด้วยอำนาจของบุญให้ใจกระจ่างทรัพย์กระจ่างคลองสุขทุกสมัย ให้สุขใสเจิดจ้าทั้งกายใจให้แคล้วภัยปลอดทุกข์สุขนิรันดร์ <coughs> นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินล้านออกนอกบ้านให้พ่อแต่ขุมเงินขุมคำอูอะมูมะมูนมามหามูนมังมังมีสีสุขทุกประการเถิด
สาธุ
เด้อลูกๆหลานๆไปทางใดกับปากพระเจ้าเพิ่นว่าหาปากต่อพญาให้เพิ่นหันหน้าต้าน ปากต่อคนชาวบ้านให้เพิ่นฮักเพิ่นหลงเด้อลูกเด้ออายุวันโนสุขังพระลัง
สา ธุ
ไปเข้าบ้าน